สวัสดีครับ วันนี้ มาให้ดูนะครับ ว่า ผมรดน้ำข้าวโพดยังไงนะครับ ผมไม่ได้ใช้น้ำหยดนะ น้ำหยดน้ำพุ่งลองมาหมดแล้วนะครับ ก็มาจบที่วิธีนี้แหละ คือที่ผมบอกนะครับ ว่าทำยังไงก็ได้ให้ ที่เราเนี่ยไม่มีโคกไม่มีแอ่งนะครับ คือตรงนี้สูงใช่ไหมแล้วก็ข้างล่างก็เป็น ต่ำสโลปลงไปนะครับ เนี่ยผมจะให้ ท่อนะครับ2 นิ้ว2 นิ้วครึ่งก็ได้เจาะ เมตรก็ได้เจาะ1 เมตรนะครับระยะ เนี่ยมันก็จะพุ่งไปอย่างเงี้ยครับ เวลาเราทำหญ้าเสร็จแล้วอะ ร่องก็อยู่ตรงกลางนะครับเนี่ยไหม น้ำก็จะไหลลงนาไปนู่นนะครับ ผมถึงบอกว่าที่เราต้องระบายน้ำได้ดีนะครับ เนี่ยเราก็คัดเข้าร่องให้น้ำมันไหลเข้าไปนะครับ อันนี้ให้น้ำครั้งแรกนะครับ ข้าวโพดประมาณ23 วันนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างร่องเนี้ยมันไม่มีน้ำเนี่ยเราก็ขุด ทำยังไงก็ได้มันไปทุกร่องอ่ะแล้วเราก็เดินดูนะครับ แล้วเราก็เข้าไปเดินดูนะครับถือจอบเข้าไป ทำยังไงก็ได้ให้น้ำเนี่ยมันไปท้ายนู่นนะครับถ้ามันเป็นโคกเราก็ขุดนะครับ อย่างที่เราไม่มีแอ่งไม่มี โคกนะ ข้าวโพดเราก็จะได้ดีนะครับ อย่างถ้าเรา เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ทำหญ้า ร่องมันจะอยู่ ตรงแนวข้าวโพดเนี่ยมันทำให้ข้าวโพดแกนนะครับ เราก็ไล่น้ำยากนะครับขุดยากเพราะมันมีต้นนะ เนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จนะครับ อย่างเราถ้าอย่างตรงเนี้ย6 ไร่นะครับเนี่ย ให้2 วันเสร็จนะครับ2 วัน1 คืนก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราไล่ไปแล้วนะ เนี่ยตรงนี้เป็นถนนนะครับเนี่ยหัวเนี่ย ใจดีต้องมีถนนท้ายนะครับเราก็วิ่งรถไปดูนะว่าร่องไหนมันมาแล้วไม่มายังนะครับ มันจะง่ายนะครับเราไม่ต้องมุดเข้าไปนะ เนี่ยอย่างตอนนี้เราก็มุดเข้าไปแค่ดูเฉยๆนะครับไม่ได้มุดเลยนะเดินเข้าไปเนี่ย ดูว่ามันไปท้ายหรือยังพอรอบเราเลาะให้รอบต่อไปเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วนะ เราก็แค่มาติดเครื่องแล้วคัดดูว่ามันไหลไปหรือเปล่าแค่นี้เอง ง่ายๆครับ อะไรยากๆเราไม่ต้องทำนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันง่าย ถ้าเรามุดอะเนี่ย อย่างข้าวโพดมันโตอย่างนี้แล้วอะเห็นเกสรข้างบนไหมครับตัวเกสรตัวผู้อะโคตรคันเลยนะครับ คันนะครับข้าวโพดอะ เนี่ยอย่างเราให้ครั้งแรกอย่างเงี้ย ประมาณ3 วันละ ไล่ไปนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะยากนะครับ เนี่ยท่อก็ เป็นท่อผ้านะครับผมก็ตัดให้พอดีกับยาวกว่าท่อหน่อยนึงนะครับ ท่อก็ใช้ประมาณ3 ท่อนนะครับ ประมาณนั้น ประมาณเท่าไหร่6 วาแล้วป่ะ ไม่ใช่สิ3 ท่อนแหละ12 เมตรอะประมาณนั้นนะครับผมก็ตัดซอยผ้า ทีนี้พอเราเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ปลดเสร็จปุ๊บเราก็ไปปลดหัวโน้นแล้วก็ลากแป๊บไปอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายนะครับเนี่ยตรงนี้ถ้า12 ไร่เนี่ยให้3 วัน 2 คืนก็เสร็จ ไม่เกิน4 วันหรอก ทำยังไงก็ได้นะครับแล้วเราก็จะวานใครมา ให้ก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นจะต้อง มาตลอดนะครับอย่างเรามีหลายๆแปลงเนี่ยเราก็รู้ อย่างผมก็ทำลุหน้าไปเรื่อยๆนะครับ พอมันให้แล้วมันก็ง่ายใช่ไหมล่ะเราก็จ้างคนมา เนี่ยมาเฝ้าแทนก็ได้วันละ100 200มีเปนอนเฝ้าอะไรเงี้ยมันก็ ทำง่ายๆอ่ะ ทำไงก็ได้ให้มันง่ายแล้วก็สะดวกเรานะ ถ้าทำเกษตรแล้วมันทุกข์มันไม่อยากทำอย่างเงี้ยมันไม่สนุกอ่ะ ผมก็ไม่ทำหรอกนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มัน ได้นะครับโอเคก็ขอบคุณมากนะครับ